สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูนิดในวิชาภาษาไทย วันนี้ครูนิดจะมาสรุปเรื่องและพาทำทักษะภาษาบทที่ 13 เรื่องของดีในตำบล ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาฟังสรุปเรื่องกันนะคะ แม่และยี่หวามาช่วยกันขายสินค้าซึ่งเป็นของดีในตำบล ร้านค้าของกลุ่มแม่บ้าน ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมตามเส้นทางที่จะไปอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน หมู่เกาะนี้ตั้งอยู่ในทะเลอันดามัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรอินเดียตอนเหนือ ปกคลุมไปด้วยป่าทึบ เขียวชอุ่ม น้ำทะเลสีฟ้าใส ใต้ทะเลสวยงาม ชาวไทยและชาวต่างชาติชอบเดินทางมาเที่ยวที่นี่ ทำให้สินค้าขายดียิ่งขึ้น สินค้าในตำบลของยี่หวามีหลายอย่าง ทั้งงานหัตถกรรมและอาหารพื้นบ้าน เช่น ดอกไม้ประดิษฐ์ที่ทำจากใบยางพารา โดยการนำใบยางพารามาหมักในน้ำทิ้งไว้ให้เปื่อย แล้วนำมาต้มกับน้ำสบู่ให้เนื้อหลุดออก นำไปแช่ในน้ำยาฟอกขาวเพื่อย้อมเป็นสีต่างๆ แล้วนำมาทำดอกไม้ ดอกไม้ที่ทำจากเกล็ดปลากระพงและปลากระบอก เครื่องจักสานที่ทำจากใบจาก เช่น ที่รองแก้ว กระบุง กระจาด น้ำบูดู ซึ่งเป็นเครื่องจิ้มของคนใต้ แกงไตปลา สตอ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ลูกหยีกวน ยี่หวามาช่วยแม่ขายของในร้านค้าเป็นวันแรก ยี่หวาทำหน้าที่เป็นผู้เชิญชวนและอธิบายสิ่งที่ลูกค้าต้องการทราบ เช่น ประโยชน์ของน้ำบูดู ยี่หวาเป็นเด็กที่มีอัธยาศัยดี ยิ้มแย้ม และมีน้ำใจ ทำให้ได้รับคำชมจากผู้ซื้อว่าน่ารักและเก่งมาก รู้จักแนะนำและโฆษณาสินค้าได้ดี ที่จริงของดีในตำบลยังมีอีกมากมาย ถ้าทุกคนช่วยกันทำ ทุกครอบครัวก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกแน่นอน มาทำแบบฝึกกันนะคะ แบบฝึกทักษะภาษาหน้า 134 ข้อ 1 อ่านหนังสือเรียนแล้วตอบคำถาม หนังสือเรียนภาษาพาที เรื่องของดีในตำบล ข้อ 1 ในร้านของกลุ่มแม่บ้าน แม่ของยี่หวาทำหน้าที่อะไร เพราะเหตุใด นักเรียนพอจะจำเนื้อเรื่องได้ไหมคะ ว่าแม่ของยี่หวาทำหน้าที่อะไร คุณครูจะช่วยตอบให้นะคะ แม่ของยี่หวาทำหน้าที่เก็บเงิน เพราะเหตุใดคะ เพราะแม่ของยี่หวาคิดเงินทอนได้เร็วมาก ข้อ 2 ดอกไม้ประดิษฐ์ที่มีขายอยู่ในร้านของกลุ่มแม่บ้านทำมาจากอะไรบ้าง เราวิธีการทำดอกไม้จากเรื่องที่อ่านมา1วิธี จากเรื่องนะคะ ดอกไม้ประดิษฐ์นะคะทำมาจากเกล็ดปลาและก็ใบยางพาราค่ะ ส่วนวิธีการทำนะคะ ให้เด็กๆเลือกมา1วิธีในการเขียนอธิบายค่ะ ว่าเด็กๆจะเลือกเขียนวิธีการทำจากเกล็ดปลาหรือการทำจากใบยางพาราค่ะ เลือกมา1วิธีเท่านั้นนะคะ ลองฝึกเขียนด้วยตนเองค่ะ ข้อ 3 ยี่หว่าทำอะไรที่ทำให้ลูกค้าพูดว่าขอบใจมากจ้ะ หนูน่ารักจังเลย พอจะนึกออกไหมคะว่ายี่หว่าทำอะไร ยี่หว่า ฝากสตอกับลูกหยีกวนนะคะ แถมให้ลูกค้าไปรับประทานค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆทำแค่ 3 ข้อก่อนนะคะ และอย่าลืมไปทบทวนของดีในตำบล เพื่อจะตอบคำถามในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ และก่อนส่งงานคุณครู อย่าลืมตรวจสอบความเรียบร้อยและความถูกต้องก่อนส่งคุณครูนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ